วิธีการลงทะเบียนเข้าร่วมแคมเปญร้อนนี้ฟรีค่าไฟเซอร์ไพรส์เกินคาด ซื้อติดตั้ง แอร์ Carrier และลงทะเบียนรุ่น Copper สิบเอ็ด รับค่าไฟฟรี หนึ่ง เดือน และรุ่น XInverter Plus รับค่าไฟฟรี เริ่มต้น สอง เดือน และสูงสุดถึง สิบสอง เดือน ขั้นตอนที่ หนึ่ง ทำการกดลงทะเบียนเข้าร่วมแคมเปญที่เว็บไซต์ carrier thailand dot com ภายในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้
ขั้นตอนที่ สอง รับทราบและยอมรับข้อตกลง โดยให้ท่านอ่านรายละเอียดเพื่อรับทราบข้อตกลงให้ครบถ้วน หลังจากนั้นให้ติ๊กรับทราบที่ช่องสี่เหลี่ยมที่มีในบางข้อให้ครบ
จากนั้นกดยินยอมให้ข้อมูลส่วนบุคคลและยอมรับเงื่อนไข
ขั้นตอนที่ สาม กรอกข้อมูลส่วนตัว ให้ท่านกรอกข้อมูลส่วนตัวต่างๆที่ระบุให้ครบถ้วน และที่สำคัญ ชื่อผู้ลงทะเบียนต้องเป็นชื่อที่ตรงกับเจ้าของบัญชีเท่านั้น และกดที่ต่อไป ขั้นตอนที่ สี่ กรอกข้อมูลธนาคาร ซึ่งชื่อบัญชีธนาคารที่ท่านต้องการใช้เป็นช่องทางการรับเงิน ต้องตรงกับชื่อที่ลงทะเบียน โดยเลือกธนาคารที่ท่านได้ทำการเปิดบัญชีไว้ จากนั้นกรอกเลขสมุดบัญชี ต่อมาให้แนบรูปภาพหน้าปกสมุดบัญชีลงไป และกดที่ต่อไป
ขั้นตอนที่ ห้า กรอกข้อมูลสินค้า ให้ทำการกรอกข้อมูลแอร์ที่ซื้อโดยเลือกประเภทรุ่น และเลือกสีสำหรับรุ่น XInverter Plus แล้วเลือกขนาด บี ที ยู ที่ท่านได้ติดตั้ง จากนั้นกรอกหมายเลข Serial Indoor แปด หลักที่อยู่ใต้เครื่องแอร์ที่ติดตั้งภายในบ้าน และทำการแนบภาพถ่ายใต้แอร์ที่เห็นตัวหนังสือชัดเจน แนบภาพถ่ายแอร์ภายในบ้านที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย จากนั้นกรอกข้อมูลวันที่ซื้อสินค้าตามใบเสร็จทำการแนบภาพถ่ายใบเสร็จรับเงิน และระบุร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่ท่านซื้อแอร์ที่นำมาติดตั้ง แล้วก็กดที่ต่อไป
ขั้นตอนที่ หก ตรวจสอบและยืนยันข้อมูล ให้ท่านทำการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลทั้งหมดอีกครั้ง ก่อนทำการส่งข้อมูล เมื่อท่านตรวจสอบความถูกต้องทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ให้กดส่งข้อมูลได้เลย ขั้นตอนที่ เจ็ด บันทึกหลักฐานการทำรายการ และรอ เอส เอ็ม เอส ยืนยัน ซึ่งจะเป็นขั้นตอนสุดท้าย โดยเมื่อท่านได้ทำการกดส่งข้อมูลในขั้นตอนที่ หก เสร็จสิ้นแล้ว จะมีหน้ายืนยันหลักฐานการส่งข้อมูลปรากฏขึ้น เป็นอันแสดงว่าข้อมูลสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมถูกส่งให้ทาง Carrier เรียบร้อย ขอให้ท่านเก็บหน้านี้เอาไว้เป็นหลักฐาน ด้วยการแคปภาพหรือถ่ายภาพหน้าจอเอาไว้ โดย Carrier จะทำการยืนยันสิทธิ์ของท่านอีกครั้งผ่าน เอส เอ็ม เอส และหากมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามจากช่องทางต่างๆที่แจ้งเอาไว้บนหน้าจอได้เลย
เพียงเท่านี้การลงทะเบียนเข้าร่วมแคมเปญร้อนนี้ฟรีค่าไฟเซอร์ไพรส์เกินคาด สูงสุด สิบสอง เดือนก็เสร็จสิ้น เตรียมพร้อมรับค่าไฟฟรีในหน้าร้อนนี้กันได้เลย ใครคิดไม่ถึง แคเรียคิดถึง